สวัสดีครับ ผมจะมีเรื่องราวมาบอกพ่อแม่พี่น้องครับผม มีเรื่องราวของดีๆนะครับผม ผมจะมาพูด เรื่อง โรคโควิดครับผม แต่ก่อนผมเป็นคนที่ ค้าขายผลไม้นะครับผม โควิดรอบที่หนึ่งผมก็ไม่ได้ เอะใจนะครับผมพอรอบที่สองมานะครับผม ผมรู้สึกว่า ตอนรอบที่สองนี้ผมไปเอาผลไม้ที่ระยองครับผม รับผลไม้ตอน ตีสามตีสองครับผมวิ่งรถครับผม อันนี้ พอวิ่งรถมาแล้วก็ มาถึงมานั่งขายผลไม้ครับผมรู้สึกว่า ทำไมเวียนศีรษะแล้วคอแห้งครับผมคอนี่จะแห้ง ครับผม พอคอแห้งกินน้ำก็เหนียวคอจะแห้ง ครับผม แต่นั้นมาผมก็ขายผลไม้วันนั้นวันเดียว พอขายหมดผมก็ คงจะไม่ เหลือ อยู่ก็ประมาณสัก ลังครับผมขายไม่หมด ก็เอาไว้ที่บ้านก็ไปขายไม่ได้ขับรถไม่ได้เลย ครับผม ตอนนั้นมาผมก็นอนพักไม่ออกไปไหนครับผมนอนพักอยู่ที่บ้าน นอนพักอยู่ ที่บ้านเลยครับผม ต่อมาวันที่สอง อาการก็เหมือนเดิมครับผมคอแห้ง ปวดหัววินศีรษะ กินอาหารไม่มีรสชาติครับ เป็นยังไงกินไม่มีรสชาติเลย ครับผม วันที่สามมารู้สึกว่าเจ็บหน้าอกนิดๆครับผมหน้าอกข้างขวามือครับผม เจ็บนิดๆรู้สึกเวลานอนตะแคงมันจะดัง รู้สึกดังแก๊ก ดัง เวลาเราไออ่ะมันจะเก็บ เวลาเราไอมันจะเก็บ คราวนี้ผมก็3 วันผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ตอนนั้นนะครับผมโควิดด้วย ก็ไม่ได้คิดเป็นอื่น แต่มันจะ มันจะมีขี้มูกปนนิดๆแต่ที่แรกผมคิดว่ามันจะเป็นโรคไข้หวัด ผมก็ไม่ได้เอายาอะไรมากิน แต่ต่อมาวันที่ 4ครับผม วันที่ 4 ข้าวน้ำไม่ยอมกิน คอแห้ง ก็กินน้ำบ้างไม่กินบ้างครับผมก็ท้อแล้ว เอ๊ะ ถ้าผมเป็นโรคโควิด ผมคงไม่เหลือมั้ง ผมก็เลยบ่นว่าเอ๊ะโควิดทำไมมาเข้ากับคนที่หากินเช้าค่ำ ทำไมเราจึงใช้ชีวิต แบบที่ว่า ยิ่งจนยิ่งมีโรคมาซ้ำเติม ครับแต่ผมก็เป็นคนร่างกายไม่สมบูรณ์มาก่อนครับผม แต่ผมเป็นคนร่างกายไม่สมบูรณ์มาก่อน ผมก็มาคิดว่าเอ๊ะ คนเราเมื่อมันจำเป็นเป็น ถ้าเราไม่ หายามากินเนี่ยเราคงตายแน่นอน ครับ ผมก็ได้ไป เห็นที่ห้องผมมีนะมียาอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาผสม ผมก็เลย ตัวนี้มัน อย่างนี้คล้ายๆที่ ผมเป็นคนไม่สมบูรณ์ผมชอบแสวงหายา พอผมเป็นอะไรหน่อยผมกินผมก็รู้ว่า ตัวเนี้ยมันจะเข้ากันได้ ผมก็คิดของผมไปครับผมตามคนบ้านนอกอะนะ ไม่รู้จะทำไงคิดไป แต่คิดมาก็เอามากินลองดู เอามากิน กินแรกๆมันก็ นิดหน่อย พอเป็นได้มา4 วันนะยังไม่ได้กินอะไรเลย วันที่ 4ตอนเย็นก็ได้ยาได้เลยทำยากิน กินแล้วก็รู้สึก พอตกเที่ยงคืนมา ไอก็เริ่ม ไม่ค่อยไอแต่คอก็ยังแห้งอยู่ ตกเที่ยงคืนมาหิวข้าว กินข้าวต้องกินข้าวต้มครับผมข้าวต้ม ต้มข้าว ใส่ ต้มข้าวใส่อะไรครับจำ ใส่เกลือนิดๆครับผมแล้วก็ต้มกิน ใส่เกลือนิดๆแล้วก็หมูสับนะผม แค่นั้นครับผม พอกินมารู้สึก ตื่นเช้ามา รู้สึกดีหน่อยครับผมแต่เสมหะไม่หยุดครับผม เสมหะเยอะครับผม ตอนเช้ามาก็ต้องเอามาทิ้งครับผมเพราะตอนเย็นต้องเอาถุงเข้าไปข้างในเอาถุงกระเปียบผม พอนั้นก็ ไอก็ออกมามันไม่ออกก็มันสุดท้ายมันติดคอแล้วก็ ทำคอให้เสลดออกมา แต่เช้านี่อยู่ประมาณ2 ขีด2 ขีดนะครับผมทั้งคืน2 ขีด เฉพาะเสลดนะครับผมมีติด เสลดเป็นก้อนเท่าโป้มือนะครับผม เล็กเท่า โป้มือก็มี เท่า แต่มันไม่เหมือนขี้มูกอะครับผมมันเป็นก้อนเป็นก้อนครับผม เป็นก้อนบางทีบางก้อนมันก็จับเลือดมาด้วยครับผมมีเลือดปนนิดๆครับผม คล้ายๆที่ว่าปอดเรา มันอักเสบอย่างเงี้ยครับผมคล้ายๆกัน แต่แล้วผมก็ กินยาไปได้ประมาณสัก3 วัน 4 วัน รู้สึกว่า ปากเริ่มกินอาหารมีรสชาติขึ้นละหน่อยนึง แต่ยังไม่หายดีครับผม กินไปรู้สึกว่าดี คราวนี้อยู่ที่ไอ เพราะหน้าท้องผม ตรงนี้คำดูจะร้อนจี๊ดจี๊ดครับผม ร้อน พอกินเช้าเย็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 น อยู่ประมาณสัก8 วัน8 วันผมก็เริ่มลุกออกจากบ้านได้แล้วครับเนี่ย เริ่ม เปลี่ยนนิดๆไอก็ไอน้อยเสมหะก็ไม่เยอะ ครับผม เริ่มจะมีแรง ครับผม ต่อมาถึงวันที่10รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะ ครับผม แต่ผมก็กินยาไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม ถึงผมหาย ได้ประมาณสัก10 วัน แต่ผมก็กินยาไปถึง10 วันถึง20 วันครับผมกินไปเรื่อยๆเลย ตอนนั้นมาทุกวันนี้ไม่กินแล้วครับผม รู้สึกว่าหายปอดก็ปกติ ร่างกายก็เหมือนเดิม ไปไหนไม่ไหนก็เหมือนเดิม ร่างกายคืนครับผม ดีครับผม ดีมากๆครับผม ยาชนิดนี้ครับผม เพราะฉะนั้นนะผม คนไทยของเรา ทุกๆคนนะผม ไม่ว่าคนไทยไม่ว่า คนลาวครับ ดูแล้วโอ้ยด่ากันนะผมไม่ต้อง ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะผมอยากช่วย ทุกคนนะที่เป็นคนไทย ที่โรคโควิดระบาดนะไม่ว่าประเทศไหนเรา แต่ผมก็ไม่คิดว่า ยาพื้นบ้านเล็กๆเรา จะรักษาอย่างนี้ได้นะผม ที่ผมเป็นผมก็ไม่ฟันธงว่าผมเป็นโควิดนะครับผมแต่ผมไม่รู้ แต่อาการของผมเองอะ ที่ผมเป็นมันเป็นอาการแบบนี้ ทีแรกผมก็ว่าผมจะไม่เหลือไม่รอด ตายก็ตาย ตัวคนเดียว เพราะฉะนั้น อยาก บอกให้พี่น้องได้รู้ นะผม ว่า บางที มันอาจจะมียารักษา แต่พอผมมารักษาตัวเองหาย ผมก็ภูมิใจ ผมก็จำใส่ใจผมว่า ยาชนิดนี้ ไม่น่ารักษาได้แต่มันรักษาได้ ผมเป็นคนที่ พ่อเสีย แม่เสียอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีพ่อแม่ บอกสอน ว่าให้ระวัง เราก็ระวังมาตลอด เราก็ ทำตัวของเรา ให้ดีเมื่อพ่อแม่ไม่มี แล้ว เรา ก็ดิ้นรนเพราะความดิ้นรนเราจึงไปเจอ ครับ เราจึงไปเจอปัญหาแบบนี้เราจึง ขบค้นยา ดีๆอย่างนี้ครับผม แล้วคราวนี้ ถ้าใคร อยากต้องการ ให้ผม ช่วย เรื่องยา ครับผมผมก็ยินดี ครับผม เพราะยาชนิดนี้มันเป็นยาสมุนไพร ในบ้านเราครับผม เขาเรียกว่าสมุนไพร ก็ว่าหลายชนิดก็ว่านะครับผม สมุนไพร ก็รู้สึกว่าหลายชนิดอยู่ครับผม แต่เราเอามาใช้แค่3ชนิดนะผม แต่ตัวนำของเขา มันก็หลายชนิดครับผม กินแล้วปลอดภัยไหม กินแล้วปลอดภัยครับ ไม่เป็นไรต่อร่างกาย ไม่มีแพ้ ไม่มี ผื่น อะไร สมุนไพรบ้านเราอะครับ กินแล้วสบาย ครับผม แต่ผมก็อยากช่วย คนที่ เป็นโรคโควิดนะครับผม เมื่อ ครอบครัวที่ยากจนเป็นผู้ติดเชื้อโควิดเข้าไป คุณหมอรับ ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าคุณเป็นโรคโควิดครับผม ผมก็อยากให้ คน อย่างคนที่ติดโรคโควิด โทรมาหาผมแล้วก็มา ใช้วิธีว่ารักษาแบบไหน อย่างน้อยๆถ้าโทรมาให้ผม กินยาผม ผมไม่คิด แม้แต่บาทเดียวครับผมไม่คิด เพราะว่าผมเป็น ที่ผมเป็นอะผมคิดว่าผมจะไม่เหลือจะมาพูดอย่างนี้ครับผม คิดว่าผมจะตายแล้ว ผมคิดว่าไม่มีอะไรที่เป็นห่วงแล้ว แต่ผมกินยา ชนิดนี้ ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ไม่มานั่งบอกพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ครับ มานั่งพูดมานั่งบอกครับผม ผมมียา ที่มีคุณภาพ ที่ถูก และหาง่ายนะครับผม แล้ว ไม่มีใครว่า เส้นผม บางเส้นเขาหรือภูเขาบางเส้นผมก็ไม่รู้คำนี้ แต่มันเป็นเส้นเล็กๆครับ แต่ยาเนี่ยดีมากๆแล้วผมจะตาย นอนไม่ ตื่นขี่รถเครื่องยังแทบจะไม่ไหวแล้วครับผม อันนี้ผมไม่กิน ผมทำงานได้ครับผม ผมก็ไม่คิดว่าจะ บอกใครครับผม แต่แล้วผมเก็บไว้ในตัวผม ผมตายไปผมก็เอาไปนำไม่ได้ เพราะฉะนั้น ลองครับผมลองแต่อย่าลาม่านะครับผม ว่าผมไม่ชอบคนที่ลาม่าถ้าคิดคุณจะลาม่า คุณใช้หัวคิด ไปช่วยเหลือคนอื่นที่เขาตกทุกข์ได้ยาก ครับผม เพราะว่า ผมเห็นใครลามา เรื่องส่วนตัวเขา เรื่องความคิดเห็นเขาจะไปลามาเขาทำไมทุกคนต่างมีความคิดเห็น ครับผม อย่างนั้นทุกคน ความคิดไม่เหมือนกัน ใครจะเชื่อไม่เชื่อใครจะลองไม่ลอง ครับผมอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของเขาครับผม เพราะว่าผมเนี่ย เป็นคนที่ใครจะพูดยังไงผมไม่เคยไปนั้น เพราะทุกคน มีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์ที่จะทำ ครับผม เมื่อทำแล้วมันสบายใจทำไปเถอะ ครับผม คนเราสร้างแต่ความดี ครับผมความดีจะคุ้มครองเราครับผม เพราะฉะนั้นครับผม ถ้าใครติดต่อก็ติดต่อทางเบอร์เลยนะครับผม ผมชื่อสุพจน์นะครับผมเบอร์โทรนะครับผมเตรียม จดไว้เลยครับผม 0824744123 ครับผม ลองดูครับผม อย่าลืม พี่น้องสปป.ลาวเด้อบ่ต้องย้านนะครับโควิด <laughs> ทุกคนก็ย่านอยู่เนาะครับเนาะโควิดผมก็ย่าน แต่ว่าที่ผมเป็นผมกินแล้วมันหาย ผมก็อยาก ขยายยาที่มันได้ ยาที่มันดีมีคุณภาพครับ รักษาตัวผมเองผมก็รักษาหาย เมื่อผมรักษาตัวผมหาย คนอื่นก็ต้องหายนะครับ เมื่อถ้ามันเป็นเช่นผมก็ต้องหาย เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าลืมนะครับ อย่าลืม ให้โทรมาครับแม่นบ่มีเงินก็ให้โทรมา ว่า ถ้ายาชุดนี้รักษา โรคแบบที่ผมเป็นหาย นี่ผมว่ามันดีนะครับถ้าทุกคนเป็นโรคอย่างผม ก็โทรมาได้ครับ ว่าตัวผมเอง หายครับหายคำว่ายืนยันหายครับ หายดีแท้ๆครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ขอคำว่าสวัสดีครับ